ไม่เป็นไรมาเรามา ข้ามมาป่าเอา หนังกินกันครับ เสียดายครั้งนั้นตายไปเพราะว่าผม เอ เอฟ เค จนลืมกิน ลืมกินแบบพวกอาหารอะไรเงี้ย สตูที่เพื่อนผมที่ผมทำเอง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทำวิธีวิธีทำให้ครบ วิธีอยู่ให้ครบหนึ่งร้อยวัน ต้องทำยังไง ไปรอดูกันเลย เดี๋ยวเรื่องนะครับ หิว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  นี้ โม่ นี่คนป่าจะบุก นี่เราเราจะเอาอันนี้กี่อันก็ได้นะแต่ผมแนะนำเอาประมาณ สี่ห้าอันขึ้น จะดี อันนี้ต้นไม้ที่ผมทำอันนี้ไว้เองครับ อืม เดี๋ยวมันก็มา แปะ ไม่หมดอีกอะ ไป วิต้นสุดท้ายแล้วหมดพอดีเลยเนี่ย เอ้า มาดิมาดิมาดิเออ อุ้ยจะตายจะตาย เก็บมาให้หมด เอ๊ะ ผมใส่ เราจะใช้หม้อสตูหนึ่งอัน แล้วก็อันนี้ด้วย หม้อสตู ตรงนี้ โอเค ปั๊บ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  แล้วเราต้องการเหล็กอีกเพราะว่าเราจะเอาไว้ไปทำเสาไอ้อันนี้นะครับ เพราะว่าเผื่อฟ้ามันผ่ามันจะได้ไม่ผ่าเรา เผื่อแบบมันฝนตกหนักเกินไปแล้วมันแรงมาก มันมีโอกาสที่แบบ มันมีโอกาสที่แบบฟ้ามันจะผ่าผมอะไรเงี้ยเออ นั่นแหละเราต้องระวังไว้ให้ดีๆ อืม โอเค พ่อค้าคนสัตว์มามามาฆ่ามามาจัดการหมากัน ไม่ได้ มาดิตัวนี้ ไม่ได้ แต่จะใกล้ตายแล้วตอนเนี้ย เราแค่ไปหาเหล็ก ไปหาเหล็กก่อนนั่นเหล็กหาหาหาเหล็ก หาเหล็กทำของอุ้ยตัวนี้เก็บไปแล้ว นี่ล่ะ ยัง โอ้ถังน้ำมัน มาสิ คลิกคลิกคลิก ประทานให้แล้วเว้ย โอ้โหเพียบ มีเพียบมีเพียบ จำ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  แต่ว่าที่เนี้ยอันตรายแถวเนี้ยอันตราย หมาโคตรเยอะเลยนะครับ โอ้นึกว่าจะกล่องแดง ถ้ากล่องแดงดีเลยนะ จุดขอบแมป เคได้เป็นบันเบนเดด เยี่ยม กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านแล้ว ก็น่าจะครบเลยแหละ วิ ผมว่าน่าจะยัง เพราะว่าต้องใช้เวลาสร้างสักนิดนึงด้วย เก็บฐานเก็บอะไรมาเผื่อด้วยนะครับอืม แหละ เออใช่ใช่ใช่เราต้องการเราต้องการเด็กกับ ไอ้อะไรนะ อ่าที่ดินในฟาร์ม จ้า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  มาสามอัน อุ๊ย ขอเก็บเนื้อก่อนนะไม่รู้ทำไมตอนแรกไม่เก็บ โอเค โอ้ได้มาเพียบเลยฮะ อืม แล้วก็ทำเตียงนอนได้ด้วยเตียงนอนดี อืมครับไปเลยครับ เตียงนอนดีสร้างไว้ข้างๆอันนี้ช่วยให้คุณดี อันนี้เสาก็ตั้งไว้ไกลๆตั้งไว้ตรงนี้เลยเพราะเราจะสร้างตรงนี้ ทีนี้เราต้องเราต้องการแค่ นี้อีกเยอะ นิดนึง มาเดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างเลย วันวันที่แปดแม่ก็มาแล้ว มีที่ดินในฟาร์มยัง ฉันวางของอันนี้ต้องใช้เฮ้ย เดี๋ยวทิ้งก่อน นี้หม้อยัง นี่ต้องเอาอันนี้ก่อนอย่างแรกเลย ทำเฉียงเฉียง ปุ๊บ นี้ แล้วเราอันนี้เป็นทางทางไหนทางไหนเป็นทางเข้า เอ่อ จะจะทางนี้ก็แล้วกัน นะครับ นี่เราต้องแบบ ต้องมีร่องแบบไว้เข้าด้วย นี้ ร่องไว้เข้านะ พอที่แบบจะใช้ชิปล็อกเข้าได้ เอออย่างนี้แหละเออเยี่ยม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  ชิ้นแบบเนี้ย นี่ก็ แบบนี้ ให้มันเป็นร่องลง แต่ว่าผมไม่มีค้อนเสียดาย คิดไม่พอ ก็จะได้แบบนี้ แต่ว่าเราต้องใช้ชิปล็อกเข้าไปปุ๊บ ปุ๊บ อ่า เยี่ยม ต้นไม้ เพียบเลยต้นไม้ตรงเนี้ยเพียบ แล้วก็ไปหาเราต้องเราต้องไปหาเด็กด้วย โอ้โหคูณสามเลยเหรอ หมดเมื่อไหร่ น่าจะซื้อทำที่ทำฟาร์มได้อีกเยอะเลยแหละ หืมหมดแล้ว ปัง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  นี้เราก็แค่ยืน เอ เอฟ เค แล้วก็ แล้วก็รอให้มันทำศัตรูให้ไปเรื่อยๆแต่ว่าเราต้องเก็บศัตรูออกด้วยนะไม่งั้นมันจะไม่ฟาร์มให้ อุ้ยเอาพวก ผมว่าเสริมนะเอาพวกต้นกล้ามาปลูกไว้ข้างๆ ผมใช้ต้นกล้ามาปลูกไว้ข้างๆ น่าจะดี เฮ้ย อย่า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  เพิ่งดิ นี่ไม่ใช่ ชั้นวางของ โอเคครบแล้ว นี้เราต้องใช้ชั้นวางของ วางไว้ทุกที่ แปะ นี่ ก็ตอนนี้ นี่เอาเฉียงนะครับเผื่อกวางมันมันเข้ามาได้ ก็สิบ นี่เอาติดเหมือนกัน ปั๊บ ก็อีกด้านหนึ่งเลย อันหนึ่งก็เหมือนกันเผื่อกวางนะครับ นะ อ่า นี่แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้ แบบนี้แบบนี้ ฮะเพจ ฮะ วิตั้งไว้ข้างๆแผนที่ น่าจะดีได้น่าจะได้น่าจะได้ แปะ ก็กระโดดขึ้นแบบนี้ อืม โอเค เฮ้ยเดี๋ยวครับฟาร์มก่อน บังบัง แล้วก็ อ๋อ อันเนี้ยต้องต้องเอาไว้ทำศัตรู อย่างนี้ ปั๊บ มอ วิ มอเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ เข้าไปด้านในตรงนี้ นี่เราจะติดไว้ตรงนี้นะ ไหน แต่ว่าเราห้ามขยับนะไม่งั้นมันจะติดไม่ได้ โอ โอเคโอเคโอเค นี่ นี่เราก็เอาหม้อวางให้ให้ดีๆ มาวางดีๆ ให้มันวางได้ อืม นี่เราก็จะเสร็จแล้ว ก็แค่ใส่ของไป โอเคทีนี้ก็จะเสร็จสิ้น รอศัตรูด้วย งับโอเค วันเจี๊ยบ แล้วก็เวลาเราจะออกเราต้องกระโดดขึ้นด้วย มันกันได้ทุกอย่างเลยนะเนี่ย เอาจริงๆ นี่เราก็มา ปั๊บ ปั๊บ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  นี่หรือว่ามันจะใกล้เกินไปไหม เออใกล้จริงเลย ผมว่านะปลูกไว้เลย อืม ไว้ก่อนไว้กันพวกกวางหรือว่าพวกอะไรมันอันนี้ พอเวลาไฟดับมันก็จะนี้ใช่ไหมล่ะทุกคน เออ เตรียมไปช่วยเด็ก สำหรับใครที่แบบอยากได้ให้มันให้วันขึ้นไวๆก็ สามารถสามารถไปช่วยเด็กหลายๆคนเลยก็ได้ว่าช่วยให้ครบเลยก็ได้ อ้าว เฮ้ยลามาทั้งหมดเลยเหรอ ไม่มีปืนด้วย ว้าย เอ้ย ตามไม่หยุด เอามา ให้เหลือตัวเดียวให้เหลือตัวเดียว เฮ้ย อยากจริงๆ ปาดกี่ตัวนะ อ่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่ก่อนตัวนี้ก่อนมาดิ อืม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  นี่ตัวนี้ ดิ อืมอืมไอ โอ้ไม่นะโลสาสำเร็จแล้ว ซื้อได้ไหม โอเคนะครับ เท่านี้นะครับบ๊ายบาย